สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาโผล่อยู่กลางป่าเลยมื้อนี้
มื้อนี้มาหาเห็ดปีละหน
มื้อนี้เขาดงเลยพี่น้อง
ปีละหนผลละเทีย
สมือลงห่วยมื้อนี้เขาป่า
<laughs> มาหาเห็ดครับมื้อนี้
มาลองเบิ่งน้ำเพิ่นเห็นเพิ่นหาได้หลาย
เงินเพิ่นหาได้ก็เลยมาลองเบิ่ง
ฝนตก ป่าเดี๋ยวใหญ่ๆเลย ฝนตกติดต่อกัน
มื้อนี้มาแต่เช้าแน่อยู่
3-4 มื้อนะครับเด้อพี่น้องเด้อติดต่อกัน 3-4 มื้อมื้อนี้เป็นมื้อหยุดมื้อแรกครับมื้อฝนหยุดมื้อแรก บ่งว่าเห็ดสิออกตามที่คาดไว้บ่บอกกันมาว่าคือ อยากมามื้อฝนเลยล่ะครับ แต่มันก็สิหนักไปฝนมันบ่ยอมหยุดเลยย่านเขาป่าย่านยุงหลาย ยุงมันสิหลายแฮง เดี๋ยวบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้นะครับเด้อบรรยากาศสิเป็นจังไดครับนี่รอบ นี่ครับรอบๆในป่า บ่งว่าเฮาสิมาถือมือเห็ดออกบ่ โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งถ้าพ้อดอกเห็ดอ้นสิอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่มาเบิ่งเห็ดดอกแรกเฮาสิประเดิมครับ
เห็ดหยังเลยเนาะเห็ดกอวะ
แง่มันคือก็เห็ดผึ้งนี่แม่
โอ้เห็ดผึ่ง
น่าอีหลีซ้ำ
เห็ดผึ่งเขา
เดี๋ยวแม่นะมึงเด้อ
เห็ดผึ่งเขา
เป็นเห็ดผึ้งครับ ดอกแรกเฮา ดอกเหมือนกำลังเริ่มจะบานเอ้าเห็นแล้วมึงแม่โอ้นี่ครับนี่ดอกนี้มันสีค่อนข้างแตกหน่อยนึง
นี่ดอก อันนี้ดอกมันอันนี้เห็ดผึ่งเขา
อุ้ย แม่สุภาพเจออีกแล้วครับเป็นเห็ดเผิงแบบเก่าครับ
อันนี้เห็ดผึ่งอีหยังเนาะ
แต่นี่ดอกจูม
ดอกนั่นเนาะ
สะสมไป
นี่เห็ดผึ่ง ผึ่งเขาบ่
มันครับมันไม่ตะลุนนี่เลย
ดอกแม่เขาอันนี้ไปฝ่อบนละ
เร็วเนี่ยเขาไปเห็นดอกนั้นเถอะแหละ
แต่ดอกนั่นเนาะ
เดี๋ยวสะสมไปอีก โอ้พี่ดอกนี้ โอ้แม่ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่ของแม่ว่าหันอยู่นี่ นี่
เห็ดผึ่งอีหยัง
ไปด้วยกันวะ
เห็ดผึ่งบ่หูกันว่าเห็ดผึ่งอีหยัง
ไงกันวะ น่าเห็ดผึ้งอีกแล้วครับ
บ่หูเห็ดผึ่งเห็ดเบื่อ
นี่เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดเบื่อบ่
เห็ดเบื่อกินหมดให้พ่อเห็นอยู่ใส่
เฮ็ดเบื่อ
นั่นเห็ดแดงพ่อเก็บเหยียบคนเห็ดแดงพ่อเก็บเห็ดแดงเนี่ยนั่นเดี๋ยวดึงเลย บริเวณนี้ชุ่มด้วยนี่
เสียสีเขียวก็ได้
บริเวณนี้ชุ่มอยู่ครับ แต่มันเป็นเห็ดเป็นผึ่งดำๆเนี่ย ให้ดอกที่พ่อเห็น ไปเก็บเบิ่งของพ่อก็ได้ของพ่อก็ได้เก็บ ทางพ่อวิรัตเห็นอยู่นี่
เฮ็ดหยังเขาเอิ้นเฮ็ดผึ่งบ่อันแม่ตัวใดก็หันบ่
แบบเก่าเลย
หางงๆเว้ย เฮ็ดผึ่ง
แบบเก่า ปาดพอได้
โอ้ยนี่อีกดอกนึง
มันสิลงอยู่ของให้เพิ่นจ้องไว้ครับแนมไว้
ขาเหงาตัว
มีแต่เห็ดอันนี้นะครับเด้อตอนนี้เท่าที่เราเห็นอยู่
ดอกก็คือใบไม้พุ่นเด้อ
แสดงว่าในโพนนี่ในสวนนี่
อันนี้ดอกแม่นบ่นี่
ซุ่มอยู่ นั่นดิแม่นแล้วถอดได้เพิ่งเดียวติล่ะ
แม่นบ่
นี่แม่นแล้ว
นี่ดอกมัน
ตัดครับงาม
สิเกิดไม่โทษนี่มันจะต้องเคลียร์
งามบ่ หาย จะแบบเดียวๆเลย ไหนไหน สองสามดอกตัวไม่เยียบนั่นวิ่งเกือบ
โอ้นี่
ปูเมฆฟ้าบ่เห็นครับนั่นล่มเลยเกือบแตก
บ่เห็น บ่แน่บ่เห็นมันดำเนาะ นี่ดอกนี่
เกือบเหยียบก็ว่าแต่แม่บอกว่าดอกนั่นเลย
เนาะนี่ดิ
นี่ครับแม่ว่าไหม
มันก็ใบไม้เลย มันออกในพ่นนี่เลย
จากบ่หัว
โอ้เก็บไปพอ10 ดอก
เห็ดผึ่งอีหยังเด้อพอ
เกิดได้พอ10ดอกเลยที่นี่นี่
แต่เห็ดเผิงมันกินได้อยู่
ไม่เหยียบเกือบแตกว่าหัน
แม่บ่เห็นมันดำ
ถือด้วยกันกับใบไม้เลยป้อมโต้ดีดีครับ
นี่ครับเจอหม่องเก่าเลยนะครับเด้อบ่ทันหนีจากหม่องเก่าเลย
มันจะเห็ดอย่างเดียว
นี่
โอ้
ดอกนี้ลีอยู่ข้างต้นไม้
มัน
แต่บ่หลุดสายตาเต้าดอกโอเค
บ่เห็นเลย
นะครับเห็นว่าอยู่หม่องเก่าเลยบ่ได้หนีไปไสเลย
เห็ดอย่างเดียว
มาเบิ่งดอกที่อ่อนเห็นครับ <laughs> เอาแม่เห็นเอา
เป็นเห็ดเผึ่งบ่เห็น
<laughs> นี่แม่ซองในหูนี่เอ้ยในหู
โอ้โห อยู่ในหู
เห็นมาเขาจะหาบ่เห็นกัน
นี่หยังก็ออกในหู
น้องเห็นมั้ยครับเนี่ย
เห็ดอีหยัง
เป็นเห็ดเพิง แม่งัดดิ้นขึ้นมึงก็ได้
เกิดอยู่ในหูโอ้เห็ดอีหยังใครเห็นละโงกบ่ โอ้
แม่งัดดิ้นขึ้นเอิ้นสู้ดอกเห็ดได้น่ะนั่น
เห็ดอีหยังจะไปเกิดอยู่ในหูเห็ดเผึ่ง
แม่นบ่เห็ดเพิงอีหลีนั่นมีบ่ เบิ่งมันอยู่คู่กันบ่
นี่ เออเห็ดเผึ่งเนาะอึดมองออกเนาะ
<laughs>
ไม่ออกเนาะหูเดี๋ยวพอ
ดูอยู่ในหูเลยยังว่าหลอดสายตาคน
เหลือ คนเนาะ
โอเคครับดอกงามๆอยู่เพราะมันหลีอยู่ลึกแล้วครับเนาะ
เห็ดผึ่ง
โอเค
ไม่มีใครเห็นละโงกเห็นว่านี่
นี่โอ้อุ้ยใบใหม่บ้าง จิ้มมาบ้าง แล้วนั่นแมนบ่ละที่แม่เห็นน่ะแมนบ่
นี่จากมันเป็น แมนอยู่ด้วยก็
นี่ดิ
เห็ดไข่เห็ดละโงกอีกไข่หนึ่ง
แมนบ่
ต่อบ่หัวมันเป็นไข่เห็ดละโงกนี่
ตัดตัวก็ได้ แมนบ่ดม แมน
เห็ดผึ่ง
อุ่นว่ามื้อนี้เฮาสิเห็นแต่เห็ดตัวนี้แหละครับในวันนี้
แต่เห็ดผึ่งแล้วมันออกตัวเห็ดผึ่ง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ่งเขาเลย นี่ดอกนี่
เดี๋ยวเราเห็นไว้3ดอกนะครับเด้ออยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยว
เห็ดผึ่งต้องหาสกาได้ครับ
เบิ่งสีเพิ่นติล่ะ
สีก็เพิ่นน่ะ มีซ้อนกันเลยสองดอกน้อยเนาะ
ให้สองเหรออ้าวได้สองทีเดียว
สองดอก
โอ้ มันห่างดอกนึงเนาะ นั่นครับอีกดอกนึงครับ
ต้องหาซาซาต้องหาไว้บ่เห็นเลย
น้อยหน่อย
โอ้หล่อเห็ด
แล้วเก็บอีก โอเค
มีดอกลูกอดนี่
ไห้ เอ้า บ่เห็นอีหลียังว่ะ
มันยังว่ากันบ่อันนี้บ่เห็นเลย กันบ่เคลียร์
นี่ครับนี่เด้อครับเด้อเห็ดที่เฮาได้ครับบางทีสีเดียวเลย
มันก็เห็ดเถอะมัน
บ่ได้แตกต่างเลยครับ
เห็ดเพิ่งเข้า
บริเวณนี้สิมีคักอยู่เด้ นี่นะมันหลอดสายตาเท่าหลายดอกอยู่เด้
ดอกใหญ่ผู้คนมาก่อนเขาก็ไปเอาไปเสีย
ปกติน้ำแนมมือนะ ดอกใหญ่ มื้อนี้คนเต็มป่าเลยครับเด้อมาขึ้นไปก่อนครับดอกใหญ่ๆก็น่าสิ กันบ่ผ่านสายตาหมู่เพิ่น
เห็ดเผิงคือเก่า
วันว่าใส่นี่สิหลาย <laughs> ดูอยู่ที่หู
คนดูอยู่ในหูเด้อคนใส่ซื้อหูเห็นนะ
บ่เข้าหูเห็นเนี่ย
สองดอกหน่อยๆแต่เห็ดเผิงเขา
ลองดอกข้างๆกันนะครับ เบิ่งทางพอวิรัตครับ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดเผิงบ่
ดอกนี้น่าจะเป็นดอกเถา โอ้ยตัดดินเลย
เฮ็ดเผิง
เห็ดเพิงเถาฮะ มันก็ดอกบัวใหญ่
ดอกกระบ่ใหญ่หมู่บ่มีบ่
เดี๋ยวเวลาเห็นดอกเห็ดก็สิเอิ่นกันสินะครับเด้อเอิ่นก็มาเบิ่ง ใหญ่บ่ ดอกแบบนี้
ดอกนี้ยังน้อยๆอยู่
ดอกเดียวบ่
นั่น
เฮ้ย แน่นใหญ่อีหลีโอนี่ มันเดี๋ยวไปนึง นี่ครับ
สีมันคือใบไม้โพด นี่
ปาด นี่ครับรุ่นนี้มันจังคือเนี่ยแบบเถาเนี่ย ไปนึง นี่สีคืออยู่ เดี๋ยวจะมาเลย มีเถาเลยบ่
เนื้อหอมแล้ว
อ๋อน่าเถาเลยนะ ไม่พอได้จักดอกแล้ว นี่ครับของพอวิรัตครับมีเห็ดทานมานำ
มัน แสงมันยังมืดอยู่มันแนมบ่ถนัดพี่น้อง
<laughs> หมดเอาดินดอกเลย เดี๋ยวก็ไปล้างอยู่บ้านครับ
เอาออกเนี่ย
เห็ดเพิงอีกแล้ว
มันก็เห็ดเผอะ
เราบ่ทันได้เปลี่
บ่มี
ยนตาเบิงสีอื่นนี่นะครับเด้อ
เห็ดเผิงเขา เห็นไหม
<laughs> เราเห็นอยู่สีเดียว ไอ้ แม่ว่าเห็นยัง แม่จะบอกว่าเห็นไม้ด่างหมดอ่ะ
นี่เดี๋ยวสิลองไปปลูกเบิ่งก่อน
โอ้โหมันด่างธรรมชาติอยู่แล้ว
โมโหแล้ว บ่ไปเรื่อยๆ
เอ๊ะนึกเต็มอยู่ อันนี้ไม้ด่างมันเป็นสีสีแล้ว มันบ่แม่นสีแปลก เนี่ยไอ้น้องมันเป็นสีอย่างของมันอยู่แล้ว
ไม่ดัง
โอ้
นี่ครับเป็น ผึ่งเขานะครับเด้
มันก็เห็ดเผืออย่างเดียว
อย่างมาก
โอ้
ไก่แห้งแล้วกำลังได้
กำลังเพาะ
ดอกเดียว ดอกเถาสำนะ เดี๋ยวมาตั้งของแม่
เห็ดหายากแฮง
นี่ครับ
นี่แต่ดอกน้อยๆหมุนเบิดเลยก็
หน้าไฟสิทับมันแตกหมดเลยเห็ด
แตกเนาะ
<laughs> สีเดียวอีกแล้ว
ชั่วโมงละ
มาโซนนี้คนค่อนข้างหลายนะครับถ้าฟังดีๆก็สิได้ยินว่าเสียงคนหลาย เขาจะอยู่เป็นโซนเป็นโซนครับเขาจะย่างไปนำกัน เห็นบ่ เห็นไหมครับแนมแต่แนมไม่ดีจะเห็นคน นะ เต็มเลยครับ นี่คือบรรยากาศในดง ไผ่ ส่งยังไง โอ้ นี่ดอกนี่งามอยู่ครับ
ตัวเห็ดผึ่งเลย
โอ้เงามันใหญ่ไหม ปาด โอเค เอียงบ่ มีแต่ห้อยไก่ปลาล่ะ เอียงแม่นต้นแม่นบ่ <laughs> บ่ห้อยไก่ปลาห้อยหยังสิหลายได้อครับส่วนนี้มันลึกครับ ยังเข้ามาในป่าเป็นประมาณกิโลนึงอะไรกิโลเมตรเลยครับ นี่ นั่นอีกดอกหนึ่งกันตั้งกลางนี่สองดอกเอาดอกนี้ก่อน
โอ้เห็ดผึ่งเท่า
ที่เสียงเขาห้องหากันคือเพิ่น เขาเช็ค กันเลยครับเด้อจะมันสิหลงกัน กลางป่า นี่อีกดอกหนึ่ง นั่นครับเนี่ย ก็อยู่ในไม้
เอาตัวข้างตาลูกเบิก
เพิงเขา
อันนี้คือข้างจา
เนี่ยคนอันมา ได้บ่ครับ
บ่
เดี๋ยวว่าไปเบิ่งกระตานี่แม่สองดอกแม่ สามดอกแม่นี่
เห็ดผึ่งได้
มีเพิง
เห็ดผึ่งน้อยๆดอกบ่ค่อยใหญ่แฮะ
สามดอกเฮียงกันไอ้ได้
บ่ได้นั่น
อ๋อ เห็ดเพิงคือกัน
หมูคน หมูคนเดียวได้
อ๋อ
มันสันใครแน่คนเห็นเห็ด
แน่นทำนึงมันออกเนาะ
แน่สักหนึ่งก็บ่เห็นนี่กันนะครับ
เพราะว่าตาเท่ามันบ่ค่อยเห็นหู มันก็เป็นหัวขา
ใช่ไหม นี่ครับเลยกำหนึ่งครับ
มันสูงด้วย
เป็นสันใครแน่ไม่เห็นเหียงเลย
กำลังเห็นว่าหันนี่กันผมกันตัวนึง น่ะมันก็ได้ดอกตุ้มแล้ว
หน่อยมัน
แต่ว่าโซนนี้มีด้วยนี่
มีอยู่เรื่องดอกหน่อยแน่น
เห็ดเพิงอันนี้เป็นเงาใหญ่ด้วยครับเด้อ
เห็ดผึ่งอีหยังโดน
เป็นเงางามแฮง
เห็ดผึ่ง
ได้กำหนึ่งเลย
โอ้โหเห็ดผึ่งอีหยังนี่อีกดอกนึง
ไอ้อ๋อนี่ดอกอันเดียวกันแล้วนี่เนาะ สีดำกันเลย
จากบ่ฮู้ว่าเห็ดผึ่งอีหยังมันดำๆ
มึงจะสิหาเห็นได้จังไดดำเกินกับใบใหม่เลย ลายพรางลายพราง
โจไว้ดีบ่
เบิ่งครับนี่
เฮ็ดอี
ดอกเห็ดเพิ่น อันนี้คือเห็ดละโงกครับ
บ่ลงออกเมือง
กำลังออก เดี๋ยวจะเอาไว้ให้บ้านเลยครับ
นี่
อันไหนอย่างอันบ่แม่นเนาะ
นี่
ฮะ
เฮ็ดเพิงอันนี้เอาไว้บ่
เอาอยู่
มันเฮ็ดเพิง
อันนี้เอาอยู่ กำลังได้พอสีเหลืองกดเป็นดอกหน่อยเสียดายครับ
เฮ็ดเพิงเนี่ยเฮ็ดเพิงเขาวะ
มันเป็นปลูกนี่สิครบคนบ่แม่น มันปลูกครบคนได้นี่ มันกัด ไป
โอ้ยเฮ็ดเพิง
ดอกนี้มะลิอยู่ในป่าน้อย
แต่เพิงแบบเดียว เพิงแบบเดียวเพิงเขา
อยู่ไกลกันครับเมื่อกี้ก็ได้อยู่หั่นมันไม่ได้อยู่นี่
เฮ็ดเพิงกำลังออก
เดี๋ยวมาเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้เป็นเห็ดแดงนะครับเด้อ
ขันบ่อยู่จังสี่คนก็พอได้เนาะอันนี้มันอยู่
เขาก็เอา
อยู่ในอันนี้เขา
ก็เลยบังไว้ เปลี่ยนสีนะครับดอกบัวใหญ่
เป็นสีเด้อ เอาสีเนาะ
สีขาวเขาได้ยังบ่ได้เลย
ไม่เลยสีขาว
<laughs> ดอกขาวๆแบบบานๆบ่มีแล้ว
เฮ็ดเพิงส่วนมากเขาเฮ็ดเพิง
สภาพว่าเจอสีขาวเลยครับ ถ่ายบาดเดี๋ยวนิ่งๆเด้อเดี๋ยวทางงามเนี่ย
มันละ
ได้สีใหม่แล้วครับนี่ เป็นเห็ดละโงกครับนี่ใส่กำลังดี ดูเลย
โอ้ยกำลังพอเฮ็ด บ่คือหมู่
ดอกแรก งามๆปกติเห็ดอันนี้มันสิเกิดเป็นหมู่ใหญ่เลยครับเด้อ
กำลังออก
แต่รอบนี้เห็นดอกเดียวครับเมื่อบริเวณนี้มีดอกจุ่มดอกน้อยๆอยู่ซ่อนอยู่ในดินหรือเปล่า
เพิ่นสิเก็บก็เราก็ได้
เขาเก็บไปแล้ว
อยู่รอทางอันนี้
ปกติมันอยู่เป็นหมู่ครับ น่าจะบ่มีน่าจะมีดอกเดียวนี่แหละ ครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวของแม่เอากระตายแม่มาโซ่กัน นี่ครับกระตาแม่สุภาพครับ แต่ของพ่อวิรัต
บ่ค่อยมานแฮะ
อืม พอเวลาหมาน
นี่คือการหาเห็ดระยะทาง1 กิโลนะครับเด้อโดยประมาณนะครับมาเขาไปเลือกแห้งในป่า
ปีหนึ่งมาลองมึงได้เพิ่นปีหนึ่งกับบ่มานแฮะ
กำลังมาลอง อันนี้เขากำลังกลับครับนี่ โอ้ <laughs> เอาไปกันรถเลย
นั่งหวีล้อมก็ได้
ก็มาไปรถเลยครับเนาะคนหลายนะครับเด้อใส่เห็ด เขาก็เลยบ่ค่อยพอนะครับเขากับมาที่หลังเขา
เท่เลยว่ะ
อันนี้เป็นมือสองเลย
เอามาขัดเบิ่ง
โอเคเลย
ได้แม่สุภาพคัดออกเบิ่งครับเขาได้หลายปานใด
เอามาขัดออกเบิ่งว่ามันเป็นเห็ดมีเก็บเห็ดเบื่อมานำบ่
ส่วนมากจะเป็น
บ่มั่นใจเฮ็ดหน่อยเด้อ
ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้ง
นั่นแหละบ่มั่นใจเฮ็ดหน่อย เฮ็ดเผิงอย่างเดียวล่ะ
ไปหยัง บ่ได้ดอกพ่อใหญ่เอ้ย
บ่ผ่านเลยครับ
บ่ได้พ่อใหญ่
เอาสูงบ่
โอ้ย
<laughs>
บ่ได้
บ่ถึงบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้ปลาน้ำแน่บ่เคยมา
บ่ฮู้ป่า
เออ
<laughs> เพิ่นแนะนำว่าหม้องพุ่นเห็ดหลายอยู่นะอยู่ลึกๆเข้าไปบ่ถึงครับ
อืม
<laughs>
มันอัน ดอกมาเพราะ
อ้าวเดี๋ยวของผมมาลงมา
อืม
อืมอ่ะ
บ่ค่อยมีเห็ด
อ้าวอันนี้กระตาหนึ่งครับเด้อ
ได้เท่านี้ล่ะ
ไป
โอ้
สายใหญ่แม่นสายใหญ่ก็อยู่ใกล้ที่
อันนี้มันกำลังมาครับบ่แม่นว่าเพิ่นกำลังแล้ว
เห็ดทานไง
ผ่าน
เห็ดทาน ดอกกำลังงามน่ะ
กำลังมาอ่ะแต่คน
เขากำลังมาแต่เขากำลังออก
อืม ผู้มาผู้ออก
ผมว่าผู้ออกสลับกัน
ผู้เขา ปลาใหญ่แห้ง
ปลาขันไปหอดสายใหญ่ฝุ่นมันแม่นอยู่แล้วผู้ใดหูสายใหญ่
เพิ่นว่าอยู่ลึกครับเมื่อกี้เพิ่นแนะนำมาบอกว่าเห็ดระโงกอยู่พูนใกล้ๆอยู่ลึกๆเฮาเข้าไปบ่ถึงนะครับก็ว่ายางใกล้เติบอยู่
อยู่ใกล้ๆ บ่หูปลา
อันนี้คือสองกระตาร่วมกันแหละครับก็ได้ประมาณนี้
<laughs>
ค่อยมา
ครับเด้อเบิ่งไล่เบิ่งครับว่าเห็ดอีหยังแหน่อันนี้บ่ทันได้คัดครับเดี๋ยวเอาไปคัดเห็ดกินได้เห็ดกินบ่ได้อีกทีนึงครับตอนเฮาเข้าไปในป่ามันมืดเด้อ
ตัวนี้ล่ะบ่ค่อยหมานเลยมัน
ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
บ่ผ่าน
เห็นเพิ่นได้หลายๆว่าสิมาลองเบิ่งกะ
ได้แค่กิน อันนี้เห็ดหน่อย
ได้จังสี่ของ
มันได้ดอกเดียวเอง
อืม
ดีได้ดอกเดียวนึง
นี่ไข่มัน ดอก เดี๋ยวจะหันกัน
โอเคครับพี่น้องครับกับบรรยากาศมีบ้านนี้นะครับเนาะ ใส่เวลาประมาณเท่าไหร่ล่ะตี 5 6 โมง 1 2 โมงเตี่ยใส่เวลาโดนเติบเลยครับพี่น้องครับก็ได้เฮ็ดประมาณนี้
ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
นี่ครับเขาไปยางเลิกเลย ฤดูกาลแรกก็เป็นจังซี่ครับพี่น้องครับยามเพิ่นมาเพิ่นก็ได้อยู่ยามเจ้าของมาก็บ่ปานใดได้แค่พอกินข้าวครับ
บ่หูปลาน้ำไหลแต่หลงปลา
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวคงสิเดียมลาแต่เพียงเท่านี้ครับเด้อเดี๋ยวเอาเห็ดเอากลับไปเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเดี๋ยวมันสิสายก่อนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับขอบคุณมาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ย่างไปห้อยเก่า สวัสดีครับ